เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเวลาเรานึกถึงโจรสลัด ภาพของชายเคราดำๆตาดุดุๆต้องแวบเข้ามาในหัวเป็นคนแรก
แหม ก็แน่นอนสิคะ ถ้าพูดถึงโจรสลัดสุดโหด ก็ต้อง Blackbeard หรือกัปตันเคราดำอยู่แล้ว ภาพจำคือเถื่อน ดิบ จุดไฟที่เคราให้มีควันฟุ้งๆ ก่อนออกปล้น เหมือนหลุดมาจากนรกเลยค่ะ
ใช่ครับ นั่นคือภาพที่เขาอยากให้เราจำ แต่ถ้าผมจะบอกว่าความน่ากลัวที่สุดของ Blackbeard ไม่ใช่ดาบหรือปืน แต่คือสมองของเขาล่ะครับ เรื่องจริงน่าทึ่งยิ่งกว่าตำนานเยอะเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวนะคะ นี่เรากำลังพูดถึงโจรสลัด หรืออัจฉริยะด้านการตลาดกันแน่เนี่ย แล้วเขากลายเป็นโจรสลัดดังขนาดนี้ได้ยังไงคะ
ต้องย้อนกลับไปยุคที่เรียกว่า ยุคทองของโจรสลัด ต้นศตวรรษที่ 18 ครับ ตอนนั้นสงครามใหญ่เพิ่งจบกะลาสีเรือหลายหมื่นคนตกงาน พอไม่มีงานก็มาปล้นสะดมดีกว่า เพราะชีวิตบนเรือสินค้าก็โหดมาก การเป็นโจรสลัดเลยดูเป็นทางเลือกที่น่าสนใจกว่าเยอะเลยครับ
โอ้โห เปลี่ยนอาชีพกันง่ายๆ แบบนี้เลยเหรอคะ แล้วชื่อจริงของ Blackbeard คืออะไรคะ หรือชื่อจริงเขาคือ Blackbeard
ชื่อจริงของเขาคือเอ็ดเวิร์ด ทีชหรือบางที่ก็เรียกแทชครับ เดิมทีเขาเป็น privateer เรือเอกเอกชน ที่รัฐบาลอังกฤษอนุญาตให้ปล้นเรือศัตรูตอนสงคราม พอสงครามจบใบอนุญาตหมดอายุ แต่ทักษะและความเคยชินยังอยู่ครับ ก็เลยผันตัวเป็นโจรสลัดเต็มตัวซะเลย